ขอก่อนเลยค่ะ วันนี้อาร์ตเหนื่อยไหมคะ
แค่ได้กอดแฟนเนี่ย ผมก็หายเหนื่อยแล้วล่ะครับ
แหม ปากหวานจังเลยนะคะ แฟนใครเนี่ย
ก็ปากหวานเฉพาะกับแฟนนี่แหละครับ
ถ้างั้นแพทไม่กลัวแล้วนะคะ อาร์ตทำงานต่อเถอะค่ะ
ครับ แพทเองก็ต้องจะทำงานด้วยนะครับ
ค่ะ
อ้าว ปิดไปตอนไหนวะเนี่ย
หมอคะ
อ้าว คนไข้ ฟื้นแล้วเหรอครับ หมอจะให้น้ำเกลือเพิ่มนะครับ
อย่านะคะ
ทำไมเหรอครับ
คือว่า
อ้าวแพท มีอะไรหรือเปล่าครับ
อาร์ตคะ คนไข้ห้องสองศูนย์หกเกิดอาการชักค่ะต้องการหมอด่วน
ได้ครับได้ครับงั้นผมฝากคุณแพทเนี่ยให้น้ำเกลือคนไข้คนนี้ต่อด้วยนะครับ
หลับนานขนาดเนี้ย สงสัยจะอยากหลับยาวสินะคะคนไข้ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจัดให้ อาร์ต อาร์ตคะ อาร์ต อาร์ตคะ หลับสนิทเลย สงสัยจะเพลีย ดีเหมือนกัน แค่นี้ก็ได้แพะรับบาปแทนและ ขอโทษทีนะอาร์ต ที่แพทต้องทำแบบนี้ เพราะว่า ความรักที่อาร์ตให้แพทอะ มันเทียบไม่ติดเลยกับเงินสิบล้านที่แพทกำลังจะได้
คนไข้ คนไข้ครับ คนไข้ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณหมอครับ ภรรยาของผมเขาไม่หายใจแล้วครับคุณหมอ
อะไรนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
หมายความว่ายังไงครับคุณหมอ
ภรรยาของคุณน่ะ ได้เสียชีวิตลงแล้วครับ
อะไรนะครับคุณหมอ มันมันไม่จริงใช่ไหมครับคุณหมอ น้ำว้า น้ำว้า น้ำว้าตื่นขึ้นมาสิน้ำว้า น้ำว้า น้ำว้า น้ำว้าน้ำว้าตื่นขึ้นมาก่อนสิ น้ำว้า ว้าอย่าทิ้งผมไปดิ อย่าหนีผมไปดิน้ำว้า
ขอโทษนะครับ ผมขอเชิญคุณหมอไปโรงพักกับผมด้วยครับ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
มีพยานพบเข็มฉีดยานี้ในห้องพักของคุณหมอนะครับ ซึ่งตัวยาในเข็มเนี่ยก็มีสารพิษที่เป็นตัวเดียวกับในน้ำเกลือของคนไข้ที่เสียชีวิตด้วย ตำรวจเนี่ยก็เลยสงสัยว่าคุณหมอจะเป็นผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าคุณน้ำว้านะครับ
อะไรนะครับ
แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แกฆ่าเมียฉัน ฉันมีพยานรู้เห็นด้วย
พยานงั้นเหรอ แพท
ฉันเองค่ะเป็นพยาน ฉันเห็นว่าคุณหมอฉีดยาตัวนั้นลงไปในน้ำเกลือของคนไข้ที่ชื่อน้ำว้า
แพท นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ ผมไม่ได้ทำแบบนั้นซะหน่อย คุณเอาอะไรมาพูด
เชิญครับ กรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
<laughs> จบสิ้นสักทีนะ
แล้วอย่าลืมค่าจ้างที่ตกลงกันไว้นะคะ
ฉันไม่ลืมหรอกนะ เธอทำงานได้เนี้ยบสักขนาดนี้เนี่ย นี่เอาไป แต่ถ้าเธอทำสำเร็จนะ ฉันจะให้เธอเพิ่มอีกห้าล้าน รวมเป็นทั้งหมดสิบล้าน
สิบล้าน เอ่อ ว่าแต่ทำไมคุณถึงอยากเก็บภรรยาของตัวเองแบบนี้หรอคะ
ทำไมเนี่ยเหรอ ก็เพราะยายนั่นน่ะ มีมรดกเป็นร้อยล้านเลยนะ ถ้าเงินไม่มากพอเนี่ย ฉันไม่กล้าทำแบบนี้หรอกนะ น่าเสียดายที่มันไม่ตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ ฉันก็เลยต้องมาจ้างเธอแบบนี้ไง
แต่ ถ้าฉันโดนจับได้ขึ้นมาล่ะคะ
เธอก็อย่าให้จับได้ดิ หรือไม่ ก็หาแพะรับบาปสักคนหนึ่ง แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
ก็จริงของคุณ งั้น ตกลงค่ะ เพื่อเงินสิบล้าน ฉันตกลงทำก็ได้
ดีมาก เธอเองนี่ก็เลือดเย็นเหมือนกันนะ เลือกแฟนตัวเองมาเป็นแพะรับบาป
ความรักที่ฉันมีน่ะ มันกินไม่อิ่มเท่าเงินสิบล้านหรอก <laughs> ว่าแต่ฉัน คุณเองก็เหมือนกันนั่นแหละ คุณยังกล้าวางแผนฆ่าภรรยาตัวเอง เพราะหวังเงินมรดกได้เลย
ก็เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ ถ้าน้ำว้ามันตายแต่ตั้งแต่ฉันตัดสายเบรกของมันอ่ะ มันก็คงไม่ต้องมาตายเพราะยาพิษหรอกนะ <laughs> ไหน ขอดูหน้าเมียสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่มรดกของมันจะตกเป็นของฉัน เฮ้ย อะไรวะ ศพมันหายไปไหนเนี่ย
ฉันอยู่นี่
ได้ยินหมดแล้วใช่ไหมครับคุณตำรวจ
ครับ
นี่ เธอยังไม่ตายเหรอ
ขอโทษทีนะ ที่คนอย่างฉันน่ะมันหนังเหนียว
คนไข้ห้องสองศูนย์หกมีอาการชักค่ะต้องการหมอด่วน
โอเคโอเคครับงั้นผมฝากคุณแพทเนี่ยให้น้ำเกลือคนไข้คนนี้ต่อด้วยนะครับ
โอ้ย โชคดีนะ ที่ถอดออกทันน่ะ
แย่แล้ว คนไข้ครับคนไข้ครับ คนไข้อย่าเพิ่งเป็นไรนะครับ โถ่ยอัด
ฉันยังไม่ตายค่ะ
โอ้ย เออนี่คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
โชคดีนะคะที่ฉันไหวตัวทันอ่ะ ถอดสายน้ำเกลือออกก่อน ไม่งั้นเนี่ยฉันตายจริงแน่
แล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันครับผมงงไปหมดแล้วอ่ะแล้วทำไมคุณถึงรู้ครับว่าในน้ำเกลือมียาพิษอ่ะ
ก็เพราะว่าคนที่ใส่ยาพิษลงไปในน้ำเกลือเนี่ย ก็คือพยาบาลแฟนคุณไงล่ะคะ
ฮะ อะไรนะครับ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่าเธอทำไปทำไม ฉันรู้นะคะว่าคุณเสียใจ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่คุณจะเสียใจนะคะ ฉันว่าเราสองคนต้องร่วมมือกันหาหลักฐานเอาผิดคนร้าย
ยังไงเหรอครับ
คุณก็กลับห้องของคุณไปก่อน ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ส่วนฉันเนี่ยก็จะแกล้งตาย เพื่อจะได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือใคร
ตกลงครับ แพทเขาจะทำแบบนั้นมาทำไม
ไอ้ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องชั่วๆทั้งหมดเนี่ยคือคุณ เงินเนี่ยมันเปลี่ยนสันดานคุณได้จริงๆ
ขอบคุณนะแพท ที่ทำให้ผมตาสว่าง
เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจเดี๋ยวก่อนครับ น้ำว้า น้ำว้าคุณฟังผมก่อนนะครับนะ
ฉันไม่อยากฟัง ฉันไม่อยากฟังคำพูดคนเลวๆอย่างคุณ เก็บคำพูดของคุณเนี่ยไว้ใช้ในชั้นศาล
น้ำว้า ฟังผมก่อนนะ
เชิญครับ
น้ำน้ำว้า น้ำว้าโถ่เว้ย
ปล่อยฉัน
เสียใจด้วยนะครับ ที่คุณต้องมาโชคร้ายเจอผู้ชายเร็วๆแบบนั้นนะ
ฉันก็เสียใจกับคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ต้องมาเจอแฟนแบบนั้น
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณเองก็อย่าเสียใจมากนะครับ โลกเนี้ย ยังมีผู้ชายดีๆอีกเยอะครับ
คุณก็เหมือนกันนะคะ ในโลกเนี้ยก็ยังมีผู้หญิงดีๆอีกเยอะ บางทีเนี่ย อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้